จูจูอยากนั่งรอพ่อจ๋า โอ้โหจ้วยยังไม่สุกเลยโอ้ยพี่หลอด พี่หลอดก็รอรับพ่อจ๋าเหมือนกัน เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวพ่อจ๋ามาแล้ว แป๊บนึงแป๊บนึงพ่อจ๋าถึงไหนแล้วนะพี่บ๊อบพี่บ๊อบโทรหาพ่อจ๋าหน่อยสิ พ่อถึงไหนแล้วพี่บ๊อบ ไหนไปดูปากทางที่เห็นพ่อไหม
Okay.
เห็นรถพ่อมาแล้วยัง ไล่พี่หลอดอีกแล้ว ไล่พี่หลอดอีกแล้ว พ่อมาแล้ว พ่อจ๋ามาแล้ว โอ้ย พ่อจ๋ามาแล้ว รอไปรับพ่อจ๋ากับพี่บ๊อบ พี่บ๊อบไปรับพ่อจ๋ากันเถอะ อะไร อะไรลูก ตัวป่วนนะเนี่ย ตัวป่วน สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องจูเนียร์ Family นะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ ก่อนไปชมความน่ารักก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ อะไรโอ้อะไรลูก ฮะ ดูวุ่นวายกว่าเพื่อนจังเลยดูใครไม่รู้ ไปละไปละ ไปหาพี่บ๊อบ พี่บ๊อบมานี่เร็วพี่บ๊อบ มาเล่นกับจูหน่อย จูเป็นเช้าแล้วนะ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ รอไปรับพ่อจ๋ากับพี่บ๊อบ พี่บ๊อบไปรับพ่อจ๋ากันเถอะ เดี๋ยวพ่อจ๋าก็มาแล้ว
Okay.
นู่นใครเนี่ย ไปรอรับพ่อจ๋า พ่อจ๋าไปตัดหญ้ามาแล้วนะพี่บ๊อบ
Okay.
เราไปรอรับขนมกับพี่พ่อจ๋ากันเถอะพี่บ๊อบ ไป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  เร็วเร็วเร็ว เร็วเดี๋ยวพ่อมาแล้ว เร็ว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  เร็วเร็ววิ่ง อย่าแวะตรงนี้ อย่าเหยียบลูก ป้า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  ไปเร็วไปเร็ว เร็วเร็วพ่อจ๋ามาแล้วเร็วเร็ว ไปเร็วไปเร็ว ไปรอรับพ่อจ๋ากันเถอะ เร็ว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 เดี๋ยวพ่อมาแล้วเร็วเร็ว อย่าปัง ไปรอรับพ่อจ๋ากับพี่บ๊อบกันเถอะ ไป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 
มานี่อย่าไปอย่าไปมานี่
ห้ามแงะห้ามแมะ
อันนี้
อย่ากันนะลองกัน มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว รอรับพ่อจ๋าเร็ว เดี๋ยวพ่อจ๋ามาแล้ว อุ้ยพี่หลอด พี่หลอดอยู่นี่เอง รอรับพ่อจ๋า มานั่งรออยู่แถวนี้แหละ
Okay.
เอา เดี๋ยวพ่อมาแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพ่อจ๋าก็มานั่งรอแป๊บหนึ่งลูก พี่บ๊อบมีเก้าอี้ไหมพี่บ๊อบ
Uh-oh.
จูจูอยากนั่งรอพ่อจ๋า โอ้โหจ้วยยังไม่สุกเลยโอ้ย พี่หลอด พี่หลอดก็รอรับพ่อจ๋าเหมือนกัน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพ่อจ๋ามาแล้ว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพ่อจ๋าถึงไหนแล้วนะพี่บ๊อบพี่บ๊อบโทรหาพ่อจ๋าหน่อยสิ พ่อถึงไหนแล้วพี่บ๊อบ ไหนไปดูปากทางสิเห็นพ่อไหม
Okay.
เห็นรถพ่อมาแล้วยัง ไล่พี่หลอดอีกแล้ว ไล่พี่หลอดอีกแล้ว มารอรับรถ
Uh-oh.
มารอรับพ่อจ๋า โอ้ยพ่อมาแล้ว พ่อมาแล้ว พ่อจ๋ามาแล้ว โอ้ย พ่อจ๋ามาแล้ว โอ้ยมารับ พ่อจ๋ามาค่ำจังเลย
มาข้ามรถติด
Uh-oh.
รถติดฝนตกข้างบน กว่าจะขึ้นได้เนี่ยดูดูดู อร่อยเลย อร่อยเลย แต่พี่จูนี่เขาเอาย่างให้พี่จูด้วยนะ
ไหนพ่อจ๋ามีหญ้าแบบชนิดพิเศษด้วยเหรอ
เอา
Uh-oh.
ประคอก่อนเอาประคอก่อน เออเอาประคอไปกินก่อนกินสมก่อน
โอ้ ยมารอรถ
กินสมก่อน
ไหนหญ้าพิเศษ
อันนี้พ่อมาให้หนูเลยเนี่ย
Okay.
มาเร็วเร็วเร็ว มันต้องมาเต้นหน้ากล้อง
บางวงบางวง
มานี่เร็ว มาพี่จูเนี่ยมา เนี่ยนะพี่จูเนี่ยมา
บ่เอ
โจ
บ่เอ
เป็นเขา
มาตรวจสอบย่าเหรอ
ไปตรวจสอบเป็นเขา
มาแล้ว
พี่โจมานี่เลยลงมาพี่โจนี่นี่นี่ โจ
มันบ่ซอยกันยาม ไปกับโย
มาพี่โจมานี่เร็ว พี่โจมานี่ก่อนเร็วลงมา
ย่าชนิดพิเศษ มารอรับ
ก็มีปักคอด้วยนะ ปักคอ พี่โจนี่นะ
หลอดบอกว่าอะไรคือปะโค
อันนี้เขามีปักคอด้วยหนูกินไหม
เนาะ
โอ้หนูกินไม่เป็นบอก หนูไม่
โอ้เป็นแม่ยังใส่ปาก
เอาปากไว้